โอเคนะพี่น้องตอนนี้จะคลองดินเพิ่นกอมาะนะเลยเพิ่นกอนี่แหละจะมาแบ่งอ่าเขตดินว่าที่ดินของใครนะพี่น้องเนาะเพื่อว่าเมื่ออื่นมันจะค่อนข้างจะง่ายนะพี่น้องมันจะบ่ได้ทถกเถียงกันเนาะเพราะว่าฮู้แล้วว่าใครแต่เขตนี้เขตนี้เขตนี้นะพี่น้องเนาะก็อย่ายให้เพิ่นอ่บอกเจ้าของดินนะเจ้าคีดดินบอกอเขตเนาะสบายดีเด้อสบายดีเพื่อนทุกคนเด้อสบายดีแม่สบายดีเด้อ นี S <S ่แหละเนาะจะคลองดินเผ่นเนาะอ้าวเขตได้อัดินนี้ดินันนี้นะอ่มื่อกี้จะให้พวกเจ้าว่าว่าดินหอดชายหอดชาซื้อเมื่อื่นมันอย่างพวกพิียงกันนะ

คือไปนี่แล้วนี่คือไปนี่กัเอามาข้างนี่ไม่หรอกเนาะพอเราไปแล้วคุม่กับพูดเอาภาพาภาพไปเบิ่งเลยเมื่อื่นมันทีเนาะทะเลอืมคดว่าชุกเจ้าชุว่าน่นก็ว่าก็แต่มนี่โลดอืมอืมปูมันอย่างว่าทะเลน่ะพี่เนา thả vào bừng cả đôi nương, dễ sẽเกิด chuyện đấy, nói ừ. là bỏ khẩu trang này, cho nên dễ, cho nên dễ ăn pít cắn nhọn, nè, đèn ừ, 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 บอแมนบอซื้อมานี่นะนี่ใไม่แทบหนิขันชื่อนี่ชื่อตัวนี้นี่นี่นี่ขันชาสีบอแอนเบิ่งนี่ลักนี่นี่นี่เลยนี่ซื้อลักน้อยๆไปเลยนี่ซื้อลักน้อยๆแกแดนน่ะแม่มามายืนนี่มาซื้อมาแค่ไม่แตงบายมายืนเบิ่งนี่มายืนเบิ่งนี่ยืนบมลักนี่เขายืดนี่นี่นี่แล้วมันซื้อลักน้อยไปห้องน้ำหน่อยเอออืออเอก็ซื้อตัวนี้แล้วตัวเมา่อกีซื้อนี่แล้วเอาคนเป็นเดิมมันเนี่ยอ่าขันว่าวแหละก็ว่าวการมันเล้วเลยจะน้ำอืดเทียงกกันตลง อันบ่ได้เ็นซื้อังาไป่าเออซื้อของหนาไปลยข้าหนาก็ต้องุบขยัได้เนาะาอยงให้มันซื้อนะมนบกบวกกาเท้านั้นบวกแ้วตเอลักแเอาลักเปนโลคดเลี้ยวจะไวในดงนอี่อกกมองนาแลแห้งุอันี้ก็แล้วแต่พวกเจ้าอยู่ว่ากันได้นี่ออมันจะคุ้งพองหนาคัเท้ คุ้งกะไม่แต่ก่อไฟเขียพังน้ามเลยอืแต่ปัญหาแต่ทางมันแหละบแบนี้กด็นเลแหละเงทีกหรือว่าชาเจ้าอยู่เห็นอะไรใหา่ทางมันมาขางนี่ก็แล้วแต่ตัวนี้่ก็อกยแกจะตีพี่น้องกันกะีนกันเลยมันก็อยู่กันแล้วแต่รอ่ดอกนอกกระทบเอากะทมให้มันวิทย์กแล้วแต่นอกกแล้วแตะ หรือตนาตนาคิดว่ากันได้ก็บว่ากันให้มันตกลงวงใจกันทั้งใหญ่ทั้ง่ใหญ่ไี่ได้แม่มึงนั่อุ่จังเดยรับนรัเออ่าไรได้กับว่ารัตัวนี้นี่เรานนี้โมเมนต์มทั้งีเพราะว่ารับตัวนี้เออรักตัวนี้แหละชื่อนี่มันซื้อมันื้อเออ ผลักตัวนี้ะตามมาซื้อนน่แล้วอันนี้หันยังมาแทกก็เลยว่าอยากให้พ่วบ้านมาแทกลองบึ้งมือนี่ักตัวนี้อื่นนะขาโหดกันออาตามมาซื้อนี่แล้วไก่มาทำ่องเออกระฟูอทุ่งจากจะให้ถั่วจะที่เหล่ากันนะมาซื้อว่าจะเออว้นวันเละนี่เดี๋ยวเพิ่นก็มาวัดไหนทีนึงอมทีแรกว่าอยากให้ช่อบ้านมาวัดมือนนี่นะแต่เพิ่นมาปอยู่เนาะเพิ่นไปเวียกก็เลยมาอื่นว่า สินัดพันมากระู้ักเม็ดไปนี่นี่นะกระัแโยกมึงรู้ไพร์จะวะอ่าก็แล้วแต่เจ้าของดินแหละกับอันพูดจะชื่อได้นี่นะเบื้งแทบเบื้องมาชือนะเออลายคนมาเบิ้งซอยกันก็จะให้มาเบิ้งก่อนมันจะยันพิดกันกชน่แก่อน่นะชาวบ่อเบื้องจะว่าอยู่ให้ชื่อนะ ตรงนี้ก็ซื้อกันออืมันจะซื้อของน้ำนี่อันนี้นะแต่คำวมาผิดมันจะคำวมาพูด้า,าดม,มันจะหอมเท่านั้นแหละวะนี่มีแต่เอามันซื้อของน้ำซื้อผ้าของน้ำ,นำจิตน่ไปไปะมันไม่ใช่ก็เลยเอามาเบิ่งซอยกันจนน้านายเพราะว่าโอู้หูอึดมากพิษเทียงกันยอ้อนจะซื้อดินนี่ได้หนิลายโคตรอะไดรพิษกันย้อนดินนี่เม็นว่าวอะไรอืมอันนี้ เลยให้ยาติพี่น้องพวกเจ้าเบิ่งว่าทำได้ทำได้ก็ว่ากันและก็หลายคนมาเบิ่งน้ำกันพร้อมพาวบ้านมาเบิ่งน้ำกันพร้อมให้บ่พอรโยกนะพี่น้องเมนหนึ่งสองสามสี่ห1าสิบอืมบางทีก็อ่านที่กายบางทีก็โยกไงเพราอดบ่ มันทิพย์ีเมตรนี่เนาะประมาณีวิเฉดีแหละดีล่ะข้างหน้ากอาวซมันเสริมตันน้ำกเลแตอันนี้ก้วแตากันเนี่ยมันบดีทังนีเลยไหมล่ะวะทั้งหน้ากว้างทังหน้ากว้างกว่าหรือว่าผู้จักชื่อจะเอากว้างกแล้ลแตอันนี้ก็ได้แลแต่พวกเจเอากันได้ผู้จ้คขายเลยกะ ผู้จะซื้อว่าตกลงเออที่ยับขบอเท่าน,นั้นตัวน,นี้เนะีเออใครน่าจผู้ซื้อนี่เพิ่นอยากยับออกคัน่ใจผู้ซื้อนีอเน่เออ,เอ,อผู้จะขาะยเพิ่งอยากเขาอันนี้ฮะเออเออเออเอ,อันนีออ้ อ่าโยกไอน้อยฉันนั้นแหละทางนี้มันช่กว้างกว่างทั้งนี้น่ะเออเอ่อแต่ไม่เท่ากับทั้งล่างเอาชิบสองทำสามกันเออหรือว่าทั้งล่างชิบสองทำกันกันก็โอเคประมาณนั้นแหละเลยลักตัวนี้ออกมาเลยลักออกไปนอกประะมาณนนั้แหลให้มันสุบห้องหน้าควมก็นยามันแต่เขาก็เขาเอาสมดุลกันเนาะอ่า สามสิบสองสิบสององเมตรกูสิบสองเมตรขันอันนี้กะถ้าว่าทั้งไม่เท่าจะง่ายมัมอื่นนี่กะต้องว่าวมืออื่นได้ตัวนี้ฮะคว่ำผอบ้านผลมาขันว่าที่ง่ายแต่ชุเจ้าบ่ได้เบ่ได้แล้วทางว่าพืชว่าวกันที่ซื้ออันนี้มหลอเนที่ยามอ๋อเออบัดบัดแทคนแรกก็ไม้ เอาลักมาพังไหวถั่วมันจังนะเออทำไมเพียงกันไปสิไปเห็ดเห็ดโคตเห็ดงูคือกแม่และเ็ชื่อมาแล้วนะต้นมะขดาเออบ่ดินอันนบนูนทางไงขเขลงมาเทียวเลยเออเลก็เยลยเป็นทางเนาะทาบ่ทางหนาบ่ได้มีวัชพราทางนั่นนะทางนอยบ่เป็นทาง อินดินตนี้นออา่กทางนีญเอ่มนและมันเป็นทางน้อยต้องย้ำออกมาก็ได้รนั่นไปอวยูอทางใหญ่ขันว่าวกับว่ากันอื่นนี่แหละขันว่าวกันแล้วแล้วมันเคลืนบ่ได้แบบนี้พิน้องอยู่พิษกันเหมือนว่าวอยังดอกเอืออนของพิษกันย้อนดินนี่กลายคนเลยได้ชาเห็นมานี่ยขันว่าพื้นห้เพราะเมเชียอะไรมันจะพิษกระโดดคน nhận môn mò lò đốc đồ chắc bên nhàng à, này cái này cái chị em hoạt xay cả uh, và gắn mở ừ. và mà tốt luôn lưu à thì bọn em mưa thì cho vào gắn cái leo té à, này đây. À, Đó, uh. như đấy khui bưng lưu vào thêm cái văn thì nhảy khả mạng này cái leo té khuôn này nó cái leo té พวกเจ้าเ้ากันเองห้าว้กกันมันขาดแล้วเอาง่ายก็ได้เขาว้ากันบ่ขาดแล้วมันทิงยกแล้วอีเที่ยงกันมันเปนข้อง่ายอย่งนีดเออจะไหนบอเอ้ยยำออกเข้ายำเข้าออกหรืวะทิดกันย้อนเจ้าว่าเพราะบ้านจ่อยนี่แหละเพราะบ้านมาผุนแหละผุนว่ากัน เพิ่นเห็นสมมาพักควรบอกเออเพิ่นมาสมมาพักควรกันตัางตกลงมันเหนงหัวนั่นอันนี้ก็ได้ก็แม่และก็เห็ดเอ็มสากเอ็มากหน้าเลยเนี่ยมันตัางโอเคมันจะเป็นซากตัวนี้กันแล้วแต่ไปคอเข้าไปนายบ่หรือว่าทั้งเม่วันที่ยางออกมานอกกันทางเบิ่งแล้วแต่พวกเจ้าเอากันคือบอกเอ็นในโมเมนต์จะคลองลิ้นนะบอกเอ็นเบาเที่ยงนัดตัวนี้ได้บริมชิดได้

มันบอะมับอมันยหายรยเอนอ่เอาด้ยบยนับเท่านี้เขามาชิเบ็ดนน้ชิเบ็ดกัแล้วแต้เนาะไปมันถือกัน บ่หูกินบ mm. mm. yeah. ่บะพร้าวข้มีตั้งแต่ว่าล้างจากที่บอกเอ็นเมื่อชุกเก้าของบ้ากันตอนวันชุกเจ้าจีเอายับขม่าพีบอแล้วแต่นี่ท่นวยายามไม่เซิงพี่ตอนนี้ก็เซิงอยู่แต่ไม่ก็จะกข้าวน้อยอยู่เนี่ยขม่าพอดีกะมันพอดีเออพอดีมันเซิงทั้งแม่พอดี ก็ช่งไนช่งนั้นคันเอาช่วงนัช่วงนั้นก็เล่าตะเนาะเอ้านว่าเราอทำเจ๊าเป็นพอดีมันเก้าเลยหอกหันนะเนาะอเจเราไปจากเดียวมันมีการมีงานาพี่เอาทองเรเห็นเม่และมไปม่ที่หอมเนี่ยเ็รีได้จากแลนลี่เแต่ว่ากันนั่นแหละ เนี่ยชมมาพักควรเนาะจนเราประธานซื้อดินกันพิษกันเลยเมื่อไหนเที่ยงกันป้องเป่งของเป่งเล็กบ่ได้แน่นอนเนาะก็ยังว่ากันล่วงหน้าเนี่ยกันไปว่าให้ตกลงกันได้นี่ยนะหอดมือมาอื่นมาว่าวเราไ่ตกลงเที่ยงกันย้อนได้นี่ยนะเปลี่ยนใจดิอันเราเยอะท่านหนึ่ง12เมตรท่านหนึ่ง12เมตรเท่ากันนี่เนาะอันนี้ท่านนี่มัน12เมตรท่านหนึ่งมัน10เมตร ทนั้นมันหอมทังน,น,มมนั้นัว่าเจ้สิเอ็ดเมตรเลยนะแล้วแต่วากันท่าไขันสิบสองันสามกันกับตัวนี้เห็นไทั้งน,น,นี้สิบสิบองนสิบเมตรก็แล้วแต่นนเนาะนเป็นยังเนาะอันนี้ก็ได้เรคุยกันให้มันตรงกัน เออขันยากอ่ทงกยับขานี้นี่เลือกได้กว่าที่ยับเขาเออหัผู้ชื่อกับอยทกยับเขาวบบนี้แล้วไม่จะยับขาวยับขาวเลยเอาส้มเดิมเนาะย้อดอทันันอะไนี้ประเทศนี้ยับกันนั่นแหละให้วับกันให้รกันสมุดวัพพอนี่อีกอพพอจะยับอะไรวพพอนี่มันชื่อ

ลักใ่เจ้าก็สิ่ออเาอยอู่บาักออดออกแรนี่นะก็มือักพี่เอาลองมาพี่ฝันว่าอยากมนเชื่องกบตั้นบบันบอท้อนก็ดีและขอดีก็คือมันเป็นเดินนะหลุดจอดแต่โอเคท <c oughs> ีนีามาคนคับไปนคนอื่นมาแต่วงทางเลยจลักก็ต้อ <c oughs> งทอนทิ้งแรกเล่นะทอดออกไปทงบัทางบหัหันและลากแกนนด้นนี่ออ

อันนี้ก็ได้พอทั้งนั้นมันจะหอมทั้งนั้นนะมันสิบเมตรสิบเอ็ดเมตรทั้งนั้นมันสิบเอ็ดเมตรทั้งนี้มันสิบสองเมตรมันจะแคบกว่าคือทั้งอันเขาไม่เท่าพอดีพัน,น,นเอาซากแล้วซื้อแล้วนั่นแหละพันพอพันมีตะหนังแนละ้วทั้งนั้นซะื้อชิดเลยพันีพันอ่านตะตีเพียกแล้วทั้งนี้นะ น้องมาชินกับเตรียนตไปโังเรียนลได้แบบนี้อันนี้ก็เส่งแล้วเนาะกงจิตแล้วทองนี้น้องจีังเฮียนแหละเออครเอาทำการกันทำกันสิกับสิบสองว่าการมันองมันแตกเอ่อมืออื่นกันนี้ต่อขงข้าวเบิ้งอันนี้ฮะก็พอแม่พี่น้อง อ่าจีพิกันแต่ว่าทวาเสียอิบสองทางหลังมันกัดสีกวมหองน้ำเข่าห้องน้ำเข่าห้องน้ำบมาเติบเป็นยังบ่ในอนาคตอัดเราจะถูกผมเก่าอืมกลมห้องน้ำก็ได้กินเข่าห้องน้ำประมาณปี้เนาะเออเป็นแขนหมดแล้วมันหาสิบเซนหกสิบเซนเทากัเือห้องน้ำกะเปะลงห้องน้ำกัดกิได้็สิบเอ็ดอนี้สิบสองเนาะทางนี้สิบอง เร<ส>าเอาโปรซีเลียตเราแบบเวอร์รรอก็จะมันทางนัง้นแต่ทางนั้นละเอียดดีเนาะทางนี้ฮะมันมันโบเกียวก็แล้วตัวนี้ฮะได้ฉา,<ว>าม,มันได้ฉากแล้วทางนีา<ว>าม้มีแต่ทางนี้ทางล่างก็มันก็ได้ฉากแล้วทางหลังก็มีหัวแล้วมีแต่ทางหน้านี่แหละนี่ก<วา>็ติะะดตั้งอยู่ก,กลางนี่นแหละนี่ โอเคนะพี่น้งองมั่นนี่กับมวงลากระมีแต่ว่ากกมืออื่นเนาะ,ะทางฝ่าอาจารย์เพิ่นกะจะมาฮอดเพิ่นกะนี่แหละทางบริษัทกัจัน,จนัดในบ้านเพิ่นเพราะว่ามูลินมากอะโบเจอในบ้านเพิ่นไปปั่นข่าวปั่นน้ำก็มีมแต่จะให้น้องปะจีนให้แม่เพิ่นไปขอเบอร์ในบ้านมาบางทีจินัดทางในบ้านเพิ่นโอเค okay, นะพี่น้องคลิปนี้ก็จะคลิปไปขึ้นมาขึ้นมาจังพข่ากันเนาะ